สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Undecember นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอัปเกรดช่องยันนะครับ ว่ามีวิธีการดูอย่างไรว่า list ด้านข้างที่มีให้นั้นสามารถปรับใช้กับยันที่เราสวมใส่อยู่ได้หรือไม่ เราควรจะอัปเกรดมันไหม และวิธีการเลือกยันว่าจะเลือกอย่างไร สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการคลิกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ ในมือถืออาจจะเป็นการจิ้มนะ อันนี้ผมไม่ได้ลองในมือถือนะอ่ะเข้าไปที่อัปเกรดช่องยันกันเลย จะเห็นว่าด้านซ้ายมือมี list อัปเกรดอยู่นะ เยอะแยะมากมาย สามารถจิ้มไปที่ list ได้ พอจิ้มเสร็จปุ๊บ จะเห็นว่ายันเป็นสีขาวๆใช่ไหม นั่นหมายถึงว่าตัวของอัปเกรดนี้สามารถปรับใช้ได้กับยันที่เราสวมใส่อยู่นั่นเอง อ่าผมลองคลิกที่ rare ดูจะเห็นว่าขึ้นขาวเพียงแค่ ห้า อันนะ อันนี้ไม่ขาวเพราะว่าผมใส่ยัน magic อยู่ แล้วผมลองคลิกที่ magic ล่ะนะจะเห็นว่ามี magic ตรงนี้อยู่นะ อันที่ยังไม่สามารถปลดล็อกก็สามารถคลิกดูได้นะว่าอ่ะตรงกับเงื่อนไขไหนที่ใส่อยู่ อันนี้บอก tier เจ็ดขึ้นไป ตั้งแต่ tier เจ็ดขึ้นไปนะ และ option จะปรับใช้ตามนี้ option จะตรงไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับที่เราใส่อยู่นะ คราวนี้มาดูที่ปรับใช้ช่องทั้งหมดจะเห็นว่าบาง list จะมีบาง list จะไม่มีนะ เช่น Effect พรจะไม่มี นั่นหมายถึงว่าตัวของ Effect พรปรับใช้แค่ หนึ่ง ช่องเท่านั้นนะ ส่วน rare สามารถใช้ได้ช่องทั้งหมดหรือไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าลองคลิกดูมันบอกว่าเลเวลยังไม่ถึงอัพสูงสุดนะ อาจจะอัพทั้งหมดเนี่ยไอของ rare เนี่ยเต็มแล้วจะสามารถกดปรับใช้ทั้งหมดได้นะ ตรงนี้ถ้ามีข้อมูลอย่างไรผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคราวนี้มาดูวิธีการอัปเกรดนะ สามารถจิ้มไปที่ลูกศรที่ชี้ขึ้น สองบั้งตรงนี้ได้นะ จะเห็นว่ามีเงื่อนไข สาม เงื่อนไขที่ต้องทำให้เต็มนะ อันนี้บอกว่าใช้ rare สูงกว่า tier ห้า ยัน สาม ชิ้น อันนี้สูงกว่า tier สี่ เป็นประเภทโจมตี เมื่อเราดูที่ช่องยันจะเห็นว่ามันมี tag อยู่ใต้ยันนะ เช่นอันนี้ก็คือ tier เก้า มีโจมตี หน้าไม้ critical เสียหายและจำนวนสูงสุด อันนี้คือ tag ประจำยันที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะ ส่วนทีนี้สูงกว่า tier สี่ ป้องกันเสริมหลัง สาม ชิ้นนะ เราจะดูได้อย่างไรว่าตรงกับเงื่อนไขไหน ถ้าจะต้องมาจิ้มทีละอันมันก็จะยากลำบากเกินไป ทางเกมก็ใส่ฟีเจอร์เข้ามาให้เราโดยการจิ้มไปที่เงื่อนไขเลย เช่นผมจิ้มไปที่ rare สูงกว่า tier ห้า คอยดูนะตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะ จิ้มไปปักจะเห็นว่ามีแถบสีเขียวๆขึ้นนะ บอกว่าเงื่อนไขที่เราเลือกตรงกับยันไหนบ้าง จะเห็นว่ามีแสงขาวๆวิ่งรอบยันนะ นั่นคือยันนี้ตรงกับเงื่อนไขที่เราเลือก แล้วสามารถเลือกได้มากกว่านี้ไหม เช่น อยากเลือกและสูงกว่า tier ห้า สาม ชิ้น สูงกว่า tier สี่โจมตีไหม จิ้มเพิ่มเข้าไปได้เลย จะเป็นเงื่อนไขและนะ ก็คืออันไหนที่ตรงจะขึ้นแถบวงๆ ส่วนอันที่ไม่ตรงแถบก็จะหายไปนะตรงนี้ อ่ะก็จะเห็นว่าใส่เข้าไปได้อ่ะผมลองเลือกเข้าไป สาม ชิ้น ทีนี้มันขึ้นแถบยันขาวๆตรงนี้ไม่สามารถใส่เพิ่มได้ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆมันมีใส่เพิ่มได้อีกสองช่อง อาจจะให้ใส่เพิ่มได้ หรือเงื่อนไขผมไม่ตรงไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ่ะคราวนี้ผมถอดยันออกไปก่อน แล้วถ้าผมแบบว่าอ่ะถ้ามันสมมุติใส่ได้สามชิ้น จะเลือกสามชิ้นให้ตรง ผมเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะ จะเห็นว่ามีเงื่อนไขที่ตรงอยู่นะ เนี่ยวงวงผมใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม วง ปาบเนี่ย ผมใส่เข้าไปปุ๊บ ครบเงื่อนไขและสามารถอัปเกรดได้ ตรงนี้ก็สามารถทำให้กดอัพเลเวลได้นะ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายในระดับของเลเวลที่ผมจะเพิ่มขึ้น ก็คือใช้ทอง เก้าหมื่น และหินอัปเกรดเครื่องหลอมดาว หินอัปเกรดเครื่องหลอมดาวสามารถหาได้จากคอนเทนต์ตัวของหมอกลวงอ่ะผมก็มีอยู่ผมสามารถกดอัปเกรดเลเวลไปได้เลย อัพปุ๊บเนี่ยก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นนะก็จะมีเงื่อนไขมาเช็คดูได้อะเหมือนเดิมทำการคลิกดูว่าตรงไหมสามอันนะก็สามารถเลือกไอ้ที่มันวงวงอยู่เนี่ยใส่เข้าไปแล้วกดอัปเกรดเข้าไปอีกได้เช่นกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ